วันนี้จะมาทำซอสแบล็คเบอร์รี่นะคะสำหรับไว้ทำชีสเค้กนะคะ แบล็คเบอร์รี่ป่า ดกมาก
Aia, Madonna.
ลูกโตแล้วก็สวยมากๆนะคะ แบล็คเบอร์รี่ ป่า ลูกนี้เท่าหัวแม่โป้งเลยค่ะ ลูกใหญ่มาก นาล้างแค่ครั้งเดียวก็พอนะคะ แค่ล้างให้ฝุ่นออกแค่นั้นเอง เพราะว่ามันอยู่สูงมากๆนะคะ อันดับแรกเลยจะ ใช้แบล็คเบอร์รี่นะคะ ลงไปปั่นก่อน ปั่นแค่แบบพอให้มันแยกเม็ด แยกเม็ดกันนะคะ ก็จะนำมากรองนะคะ กรองเอาเม็ดออก เติมน้ำลงไปด้วยเพื่อจะให้มันกรองง่ายๆนะคะ เม็ดมันแข็งมากๆเลยนะคะ ถ้าเอาไปทำเป็นพวกขนมอะไรอย่างเงี้ย มันจะ กินไปเนี่ยมันจะโดนเม็ดแล้วมันจะหมดอารมณ์ในการกินนะคะ มันจะไม่ฟิน เพราะฉะนั้นต้องแบบว่ากรองเอาเม็ดออกก่อนแล้วค่อยเอาไปทำ เนื้อสีสวยมากเลยนะคะ เนื้อแบล็คเบอร์รี่นะ ดูสิ เนื้อแบบเข้มข้นเลยนะคะเนี่ย แล้วก็สีสวยมากๆเลย สีม่วงแบบว่า คือม่วง ม่วงเข้ม ม่วงจัด ม่วงแก่ค่ะ อ่า เดี๋ยวนี้จะใส่น้ำไปอีกนะคะ เสียดาย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะใส่น้ำ ตรงนี้ผสมน้ำเข้าไปอีก เพราะว่าเสียดายมัน มันยังมี จะให้มันเหลือแค่เม็ด ไอ้กากมันนะนะ ดูสีนะคะ สี จะเติมน้ำลงไปอีกนิดนึง เพราะว่าเสียดาย เนี่ยมันยังได้อยู่ ให้มันเหลือแค่เม็ดเนี่ย เม็ดมัน เม็ดมันแข็งมากๆนะ ปั่นไม่ ปั่นไม่แหลกนะคะ ก็กรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เป็นเนื้อของแบล็คเบอร์รี่นะคะ ล้วนๆไร้เม็ดนะคะ ทีนี้ก็จะนำไปตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำตาลไปก่อน สามช้อนโต๊ะ ถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวเพิ่มค่ะ ใครชอบหวานๆเนี่ยก็จัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวนำไปตั้งไฟกัน เกลือลงไปด้วยค่ะนิดหน่อย เพราะว่าแบล็คเบอร์รี่นะคะ ตัวลูกที่มันยังไม่สุกงอมเนี่ย มันจะมีรสฝาดด้วยนะคะ นิดๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใส่เกลือลงไปด้วยนิดหน่อย สีจะแบบว่า ทะมึนเลยนะคะ เห็นไหมสีแบบ เข้มข้นม่วงดำทะมึนเลย พอโดนไฟไปสักพักนะคะ มันก็จะเริ่มแบบว่าสีจาง สีเริ่มจางนะคะนี่ค่ะ จะออกแบบแดงนิดๆ แดงก่ำๆนะคะ เหมือนกับสีไวน์แก่ๆค่ะ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะว่ามัน มันเป็นยังไงเนาะ อร่อยนะคะ ไม่หวานมากนะ ใส่น้ำตาลไปสามช้อนโต๊ะน่าจะพอแล้วแหละ ใช้เป็นแป้งมันฝรั่งนะคะ นิดหน่อยค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนชากับอีกครึ่งนะคะ แล้วก็น้ำอีกนิดหน่อยค่ะ ละลายให้เข้ากันนะคะ ต้มผ่านไปประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ สีมันก็จะ เปลี่ยนนะคะ ออกมาเป็นสีแบบแดงกำๆ เหมือนกับสีไวน์นะคะ เหมือนกับสีไวน์ที่แก่ๆแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนสีไวน์แก่เลยค่ะ สีสวยนะคะ พอมันยังร้อนๆอยู่นะคะ เราก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็ค่อยๆใส่ แป้ง แป้งมันนะคะ ที่ละลายน้ำไว้นะคะ แป้งมัน แป้งข้าวโพด หรือแป้ง สาลี อเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ แป้งอะไรก็ได้เนาะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเท แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ เทไปคนไปนะคะ ปิดไฟก่อนนะคะ ให้มันยังร้อนๆอยู่ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งมันจะ เกาะตัวกัน คนไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวซอสก็จะแบบ อ่าเหนียว ข้นขึ้นนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยเปิดไฟ เปิดไฟต่อแล้วก็ค่อยคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้แป้งแบบ สุกขึ้นนะคะ ไฟอ่อนๆแล้วก็คนไปเรื่อยๆ ปิดไฟเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เย็นค่ะ ความข้นความเหลวเนี่ยแล้วแต่ว่าชอบนะคะ ใครชอบข้นกว่านี้ก็ เอาแป้งผสมน้ำนิดหน่อยเพิ่มลงไปอีกได้ค่ะ